ออกอัลบั้มชื่อดัมมะชาติออกมา
ครับ
นะครับ ก็เป็นหนึ่งในอัลบั้มที่จริงๆมีกระแสมาเยอะพอสมควรแล้วอัลบั้มนี้ฟังยาก ยากยากจังเลยยากจุงเบยนะครับ เหมือนพี่ตูนมีคนมาทักไหมฟังยากจังชุดนี้อะไรเงี้ย
ตลอดเวลาครับ แต่ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่ประหลาดใจ
เออ
ไม่ประหลาดใจมัน แต่อยากจะบอกว่าดัมมะชาติเป็นอัลบั้มที่ผมรักมากที่สุด
ครับ
ของ Bodyslam นะ
อืม
เป็นอัลบั้มที่ ถ้าย้อนกลับไปเป็น เหมือนเราได้ปลดปล่อยพลังงานอะไรบางอย่างในช่วงนั้นที่เรามีอยู่กับ ดนตรีจริงๆกับเพลงที่เราซื่อสัตย์กับมันมาตลอดจริงๆว่าเราอยากจะ พูดอยากจะร้องในสิ่งที่เรารู้สึกในแต่ละช่วงเวลาจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ดัมมะชาติมัน เหมือนเราได้ ถ้าใช้คำนี้คือระบายแล้วกัน
อืม
ระบายความในใจระบายความอัดอั้นระบายความรู้สึก ออกมาเป็นแบบ จนหมดเลยมันรู้สึกโล่งมากเลยที่ได้ทำดัมมะชาติออกมาจริงๆในแบบนั้นนะครับ
อืม
ในแบบนั้นนะครับ ผมรักอัลบั้มนี้ที่สุดแล้วผมแบบรักมาก ครับ
ในเพลงที่
<laughs> ไม่มีอะไรนอกจากว่ารักอัลบั้มนี้มาก
และเพลงที่เลือกมาร้องวันนี้ครับ
เป็นเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้มครับ
โอ้โห
ก่อนจะร้องผมแค่เพลงนี้ผมเนื้อเพลง มันมาจากตอนที่ผม เหมือนก็ มีโอกาสได้นั่งเรือไปเที่ยว ทะเลอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มันในจังหวะหนึ่งมันไปผ่าน ภูเขาในทะเลสักลูกหนึ่งที่แบบ มันโดนเหมือนมีรอยกัดกร่อนมันบิ่นนะฮะภูเขาบิ่นที่อยู่กลางทะเลแล้วแบบ เอ๊ะทำไมเราดูแล้วมันสวยจัง มันไม่ต้องเป็นภูเขาทั้งลูกที่แบบ เต็มกลมๆต้นไม้ขึ้นเขียวขจีอยู่ตลอดเวลาที่เราจะมองว่ามันสวยแต่แบบ เรามอง นี่มันเท่จังเลย มันมีเสน่ห์จังเลย มันโดนมันอาจจะไม่รู้ว่ารอยบิ่นมันโดน สายฟ้าฟาดมาหรือโดน กัดกร่อนด้วยอะไรอะไรเงี้ยแต่แบบ
ด้วยกาลเวลา
ด้วยกาลเวลาหรือเปล่ามันแต่มันแบบมันยังยืนตั้งงานอยู่ตรงนั้นนะ มันก็ไม่หนีไปไหน แล้วมันก็แบบรอให้เราได้มาชื่นชมความสวยงามของเขาแบบ พอผมเห็นแล้วผมรู้สึกเก็บอันนี้มาแต่งเพลงดัมมะชาติอันนี้แล้วผมรู้สึกว่าแบบชีวิตใครสักคนหนึ่งที่มัน ไม่สวยงามใครได้ดู MV ก็เพลงนี้ก็จะรู้ว่าเราประมวล เหมือนคนที่ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งจากข้างใน สวยงามจากการผ่านร้อนผ่านหนาวจากการใช้ชีวิตของเขาอยู่ใน MV ดัมมะชาติ ชีวิตคนคนหนึ่งบางทีมันอาจจะถูกกัดกร่อนถูก ทำให้ พ่ายแพ้ในบางเวลาบ้างแต่สุดท้ายเขาก็ยังตระหง่านอยู่ ยังรอให้เราได้ชื่นชมความสำเร็จความ งดงามของชีวิตเขาอะไรเงี้ยก็เหมือนกันภูเขาก็เหมือนกับคนเปรียบเทียบกัน ก็เลยเป็นที่มาของเพลงดัมมะชาติ เอาสักท่อนหนึ่งแล้วกันนะพี่เป้เนาะเดี๋ยวเราจะได้ครบ5เพลงที่เราตั้งใจ พวกเรา
แรงดังเช่นภูผาใหญ่และสูงสุดฟ้าหนึ่งชีวิตคือธรรมดา กี่รอยแผลยินดีรับมา ในคราวที่โลกโหดร้าย ไม่หลีกหนีไปไหน ไม่เคยคิดหวั่นไหวตระหง่านไว้ให้ใครได้ชื่นชม หนึ่งชีวิตท่ามกลางคลื่นลม มีปะปนดีร้าย แต่งเติมสีสันที่หาฝนจากฟ้าแต่งขอบฟ้าด้วยไฟของเมตตาเปรียบพายุ ที่โหมกระหน่ำดังปลายภูเขาสั่นไหว ความโหดร้ายวันนี้เจ็บและช้ำคราวนี้ก็เก็บไว้และจำให้ขึ้นใจเหมือนดังวันไหนที่เคยสวมกอดวันที่แสนงดงามความจริงจากฟ้า คิดไว้ให้โลกสวยงาม เศษส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อน มันยังคงสอนใจ
ใครลองท่อนนี้ได้บ้าง ฮุกอีกทีไหม
ความจริงจากฟ้า คิดไว้ โลกสวยงาม เศษส่วนภูผาที่โดนกัดกร่อน มันยังสั่งและสอนให้มีชีวิตยอมรับความพ่ายแพ้ อาจเคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและ มันยังสั่งสอนหัวใจ มันคือความจริงจากฟ้า มันคือความจริงจาก ฟ้า ผมโชคดีที่มีแฟนเพลงเข้าใจ ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่าแต่ว่า ขอบคุณที่รับฟังดีกว่าขอบคุณมากขอบคุณมาก มันเป็นเหมือนแบบ ถ้านับ ความรู้สึกในการแต่งเพลงแบบยากๆแล้วก็รู้ว่ามันจะไม่ฮิตแต่ว่ายังมีคนแบบ เข้าใจแล้วก็ ร้องตามได้ ทุกท่อนด้วยซ้ำ มันเหมือน เรามีความสุขมาก มันแตกต่างจากเพลงที่เรารู้ว่าโอเคเพลงนี้มันจะทำหน้าที่เป็นเพลง ฮิตเป็นเพลงโปรโมทนะ แต่มันก็จะมีเพลงบางเพลงที่มันเป็นเราใช้คำว่า B-side ที่เราแบบ ก็แต่งแบบเราอยากทำให้มัน เกิดขึ้นเราอยากนำเสนออะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากที่รับฟังมาตลอด 23 ปีขอบคุณมากครับ
ถ้าพูดจังหวะเมื่อกี้ผมต้องตามแล้วนะ ขอให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ ยัง